วันนี้ผมมาเยี่ยมสถาบันสหัสวรรษครับพ่อแม่พี่น้องถามผมกันเยอะว่าเอสถาบันสหัสวรรษเนี่ยคืออะไรนะครับแล้วดรวุฒิพงษ์เนี่ยเป็นใครกัน เขาบอกว่าได้ที่หนึ่งประเทศไทยจริงหรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวก็จะมาถามพ่อแม่พี่น้องจะได้หายสงสัยเพราะถามผมหลายครั้งผมตอบครั้งเดียวจบเลยนะครับอ้าวมาถึงแล้วเชิญครับนี่ครับสถาบันสหัสวรรษ โอ้พอดีสวัสดีครับดรครับสวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่บรรณวิทย์ครับ
วันนี้ ยกพลขึ้นบก มาสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้พลเอกกิตติศักดิ์รัฐประเสริฐ
สวัสดีครับ ครับ ครับท่านเป็นที่ปรึกษาให้เราครับครับ
นะครับ ครับก็วันนี้มาเยี่ยมสถาบันสหัสวรรษ
อ่า
ต้องการจะ ให้พ่อแม่พี่น้องได้รู้ว่าเป็นอะไร
ครับ
เพราะหลายท่านถามกันเหลือเกินแฟนสิบสามสยามไทยถามว่าสถาบันสหัสวรรษเป็นยังไง
อ่า
ดรจำได้ไหม
ครับ
ครบสามปีช่อง
ใช่ครับ
เราประกาศว่าเราจะร่วมกับสถาบันสหัสวรรษเอาบ้านเมืองคืนมาเอามายังไงไปดูกันครับครับ
ครับ เชิญครับเชิญครับท่าน
ครับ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 
งานต่อสู้ทางการเมืองเป็นหลักอะครับเนี่ยครับ
ครับ
ก็
คณะทำงาน
นี่ครับ ก็เท่าที่เห็นเนี่ยครับ
โอ้นี่ก็เยอะนะครับ
<laughs> ก็พอสมควร
เยอะเอามีใครบ้างด็อกเตอร์ขอความกรุณาแนะนำหน่อยแนะนำหน่อย
ก็ขออนุญาตครับ
ฮะ
นั่นท่านแรกนะครับ
ครับสวัสดีครับ
คงจะรู้จักแล้วครับพี่บรรณวิทย์นี่นี่ผม
รู้จักครับ ร่วมรุ่นเพื่อนร่วมรุ่น
อ๋อผมเรียกพี่อู๊ดนะครับนี่พล
อ่าครับ
พลเอกกิตติศักดิ์รัฐประเสริฐ
ครับ
ท่านท่านเป็นที่ปรึกษาของสถาบันศาสวัต
ครับ
นะครับแล้วนี่ก็นี่คนเก่าคนแก่ของผมนี่ฮะคุณคุณเล็กมา
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณสานิต
ครับ
อันนี้ช่วยทำตั้งแต่หนังสือที่โด่งดังมากตั้งแต่
อ๋อ
ชื่อคู่มือทรราชเนี่ยครับฝีมือ
อ๋อเหรอครับ
<laughs> ผมเขียนแล้วนี่เป็นคนประกอบรูปภาพการ์ตูนอะไรทั้งหลาย
ดีครับทรราชนี่เราต้องเอาไปให้ได้นะครับเอาไปให้ได้ครับ
นะครับ ครับ แล้วก็ ถัดไปเนี่ยก็คุณเนื้อทิพย์นะครับคุณเนื้อทิพย์นี่ก็เป็นคนที่ช่วยช่วยเหลือเป็น
ครับสวัสดีครับ
จิตอาสาแล้วก็จริงๆก็เป็นนักต่อสู้มานะครับหลายหลายที่หลายทางแล้วแล้ววันนี้ก็มาช่วยทางสถาบันศาสวัต
ครับ ครับ ครับ
ส่วนท่านถัดไปนี่เป็นมือเขียนการ์ตูนให้ทั้งหนังสือส่วนตัวของผมนะครับเอ่อพวกนี้ครับแล้วก็แล้วก็เขียนหนังสือ
ครับ ครับ
ที่เพิ่งออกมานะครับชื่อสงครามนกกระสา
อ๋อ
กับปฏิญญากองทัพกบครับเออพี่บรรณวิทย์เคยเห็นแล้วมั้งฮะนะ
ผมเคยฟังเคยได้แล้ว
อ่า
คนเขียนการ์ตูนเนี่ยนะครับ
ครับ
ดรวุฒิพงศ์เขาต้องมีอารมณ์หลายอย่างใน ตัวคนเดียวเพราะกว่าจะออกมาเป็นรูปให้เข้ากับ
อืม
ตัวเรื่องที่เขียนและเขาคนเดียวต้องทำหมด
ใช่ ครับ
อย่างหนังอย่างหลายคน
ครับ
นี่คนเดียวกว่าจะออกมาประกบใช้ได้นะครับ
ครับ โอ้สุดยอดแล้วนี่ไม่ไม่ใช่แค่เขียนการ์ตูนเฉยๆในปฏิญญากองทัพกบนี่เขียนกลอน <laughs> สำหรับเป็นการ์ตูนด้วย
ใช้ได้ครับครับ อ่านี่ครับ ครับส่วนใหญ่จะออก
นี่คือคุณคุณหยางนะครับ
ครับ
วชิระ
ครับ
ชื่อชื่อเหมือนโรงพยาบาล <laughs>
<laughs>
แล้วนั่น
ครับใช่ครับสวัสดีครับ
นั่นก็คุณคุณวิทยานะครับชัยชนะศัตรู
ครับ ครับ
นี่จากเอ๊ะจะบอกว่าอยู่กรุงเทพหรืออยู่สุราษฎร์กันนะทั้งสองที่ <laughs> นี่ก็เป็นแกนนำทางสุราษฎร์ที่ช่วย ให้เรามีเครือข่าย พี่น้องทางด้านภาคใต้นะครับ
อ๋อ ครับ
แล้วก็ได้จัด เวทีสัมมนาให้เราเมื่อเมื่อสักสองเดือนก่อนนะครับ
ครับ
เมื่อวันที่ยี่สิบสองก็ไปไปที่ทางภาคใต้นะครับก็ได้ได้คุณวิทยาเนี่ยช่วยเหลือกับกับทีมงานแล้วที่
สุราษฎร์ โอ้เสียดายมารู้จักช้าผมบุกสุราษฎร์
<laughs> จริงเหรอ
เมื่อสองปีที่แล้ว
อ๋อเหรอครับ
บุกตอนที่สุเทพเทือกสุบรรณเป็น
อ๋อ
รองนายกเลย
อ๋อ
ลงไป ว่ากันถึงสุราษฎร์
เหรอครับ
คนสุราษฎร์ถามผมว่าไม่กลัวโดนกระทืบเหรอผมบอกไม่กลัว
<laughs> ไม่กลัว
ก็มากระทืบดิอ่าผมก็ใส่ไปเลย
<laughs> ได้ถึง
แล้วเราก็เราก็ไปเปิดสาขาของช่องสิบสามที่สุราษฎร์ธานีเลย
อ๋อจริงหรือเปล่าครับอ๋ออย่างนั้นคุณวิทยาได้
ครับลงไปเปิดเลยเพราะว่าเป็นอันแรกอ่าเป็นอันอันแรก
<laughs> นี่แหละครับนี่แหละนี่แหละคนเนี่ยตัว
ครับเราก็ ไปท่านอดีตรัฐมนตรีชัยวัฒน์ไปด้วยอาจารย์หนึ่งแก่นไปด้วย
อ๋อครับ
อาจารย์หนึ่งแก่นก็บอกโอ้โหมาบ้านเขาเปิดเกมแรงไม่กลัวแล้วบอกกลัวทำไม
อืม อ่า
ใช่ไหมครับกลัวทำไมจะไปกลัวทำไมนะครับ
เออใช่ อ๋อแต่แต่พี่บรรณวิทย์น่ะไม่กลัวใครอยู่แล้ว
ไปแล้ว
<laughs> ขึ้นชื่ออยู่แล้ว
<laughs> ลงไปลุยมา
อาจารย์บอกนะคะสิ้นเดือนนี้เราจะมีชุมนุมที่สุราษฎร์อีกครั้ง
ครับ
อ่าใช่เดี๋ยวสิ้น
หนึ่งค่ะคนประมาณเจ็ดร้อยคนนะคะ
อ๋อนี่ยินดีเลยครับดรครับเพราะว่าสุราษฎร์เนี่ยเราเลือก
เยอะเลย อ๋อ
เป็นสาขาแรกที่เราเปิดจากกรุงเทพครับเพราะว่าเราเห็นว่าเป็นประตูสู่ทางใต้
อ๋อเหรอครับ อ่า
ครับแล้วตอนนั้นก็มีความลับนิดนึงเขาบอกทำไมกล้าลงเพราะน้องชายเป็นผู้การตำรวจอยู่ชุมพรมันบอกเฮียไม่ต้องกลัว
อ่า <laughs> อันนี้สุดยอด
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะไปช่วยกันครับเพราะว่าเรียนด็อกเตอร์เลยนะครับว่าการที่เราชุมนุมเนี่ย
แล้วแล้ว อ่าดี
จำนวนคนเนี่ย ไม่ใช่เรื่องสำคัญ
ครับ
จำนวนคนที่รู้สำคัญกว่า
อืม
เรามีสื่อ
ครับ
คือโทรทัศน์
ครับ
เราสามารถจะสื่อให้กระทั่งในอเมริกา
ครับ
เราออกอากาศไปเนี่ยดูได้หมด
ครับ
เนื่องจากว่าถ้า เราจะให้คนดูเยอะเนี่ย เราต้องใช้ทีวีเป็นหลักนะครับ
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยผมจะทำวิทยุด้วย
ครับ
แต่ทำโคราชสำเร็จแล้ว
อ่าฮะ
ก็ตั้งชุมชนไป สักห้าสถานีได้
อ่าฮะ
แต่กรุงเทพยังไม่ทันตั้งเลยไอ้กสทชมาพังภาพ
เออของคุณวิทยาเพิ่มอีกนิดหนึ่ง
อ่า
คราวที่แล้วที่ไปที่สุราษฎร์นี้เราค่อนข้างภูมิใจนะ
ครับ
ไปที่รีสอร์ทเล็กๆคุยกันแต่มีทั้งเสื้อเหลืองมีทั้งเสื้อแดงมีทั้งเสื้อฟ้าก็เรียกว่าเป็นเพื่อนฝูงแล้วอันเนี้ยผมว่ามันเป็นจุดเด่นของทางแนวทางของทั้งสิบสามนะครับแล้วก็ทางสหสวัสดิ์เนี่ยที่เราเปิดเปิดกว้างแล้วก็เปิดรับพ่อแม่พี่น้องทั้งเสื้อแดงทั้งเสื้อเหลืองทั้งเสื้อสีฟ้ารวมทั้งคนจนที่ไม่มีเสื้อจะใส่
ใช่
<laughs> แล้วก็มีคนไม่น้อยอ่ะที่ผมว่าเขาไม่เอาทั้งแดงทั้งเหลืองนะแต่เขาก็มาร่วมนะครับอันนี้อันนี้ผมก็ต้องให้เครดิตคุณวิทยาด้วยใน ที่ได้ดึงเอาอะไรนะทีมทั้งเหลืองและแดงมาพบกันในในในงานนะครับ
ครับ เรียนด็อกเตอร์เลยนะครับว่า ขอ remind หรือทวนความจำ ตั้งแต่ปูพูดภาษาอังกฤษไม่เป็นนี่ผมเลยพยายามพูดเพราะคนก็บอกภาษาอังกฤษผมห่วยแต่ดีกว่านางปูหน่อย <laughs> คือต้องทบทวนอย่างนี้ฮะดรจำได้ไหมที่ประตูสี
เออค่ะ
วันหนึ่งนะครับจะทบทวนให้ท่านพลเอกกิติศักดิ์ฟัง ปรากฏว่าเสื้อแดงเข้าไปแข่งแรลลี่
อ่า
และเข้ามา
อ่าฮะ
คนก็ตกใจกันใหญ่
อ่าฮะ
ผมอยู่พอดีบอกไม่เป็นไรขึ้นเวทีเลยโอ้โหก็ตกใจกันใหญ่บอกเฮ้ย
อ่า
บอก ฟังผม
อ่าฮะ
ฟังผมนะ
ครับ
ผมรับผิดชอบเอง
อ่าฮะ
ขึ้นเลยก็เสื้อแดงมาขึ้นเวทีเสร็จผมก็มอบ
อ่าฮะ
กล้วยมอบส้มไปเยอะแยะเลยโอ้โหดีใจเป็นภาพพจน์อันใหม่
อ่าฮะ อ่าใช่
ที่ว่าเสื้อแดงจะไปมาขึ้นเวทีผมยังมอบกล้วยมอบส้มไปให้เลย
อ่า
แล้วลงมาผมบอกว่าเราเนี่ยจะมุ่งหวัง รักษาประเทศ
ครับ
เมื่อเสื้อแดงเนี่ย
อ่าฮะ
ไม่น้อยที่เขา เข้าใจอะไรผิด
ค่ะ
เมื่อมาถึงเข้าใจถูกเจอเราแบบนี้บอกเอ๊ะการต่อสู้ของเราก็เหมือนเหมือนกันนี่บอกก็เหมือนเหมือนกันเป็นแต่เพียง
ใช่ ค่ะ
ใส่เสื้อคนละสี
ครับ
ครับวันนั้นก็ไปกันใหญ่โอ้โหก็เลยเป็นครั้งแรกที่ผมเปิดเสื้อแดงเข้ามาอยู่แล้วก็
อ๋อนั่นเอง <laughs> ดีมาก
ไม่มีใครกล้าว่า
อ่า
นะครับบอกตอนแรกก็ว่ากันใหญ่เลยพอผมทำก็เลยไม่มีใครว่าเพราะฉะนั้นเรียนพ่อแม่พี่น้องเลยนะครับ คนไทยด้วยกัน อาจจะขัดแย้งกันทางความคิด
อืม
แต่ เราร่วมกันได้
ครับ
ยิ่งถ้าเราเอาประเทศเป็นตัวตั้งว่าประเทศต้องอยู่ได้ต้องไม่เสียดินแดนต้องเว้นวรรคนักการเมือง
อ่า
ถ้าท่านถามผมทำไมเว้นวรรคนักการเมือง
ครับ
ผมบอกก็ปัจจุบันที่ประเทศไทยชิบหายนี่เพราะประชาชนหรือนักการเมืองนักการเมืองล้วนๆเลย
อ่า ครับ
เราไม่มีโอกาสเลย พวกเขาทำเสีย
ใช่
เขาต้องเว้นวรรค
ครับ ที่พี่พูดเนี่ยเหมือนเป็นประสบการณ์ส่วนตัวแต่จริงๆแล้วมันมากกว่านั้นนะฮะ
ครับ
สิ่งที่พี่พูดเนี่ยวันนี้มันกลายเป็นทางเลือกใหม่ของสังคมไทยไปละ
ครับ ครับ
มันเป็นทางเลือกที่สาม
ครับ
ที่ไม่ได้เลือกทั้งขั้วทักษิณหรือว่าฝ่ายที่เป็นศัตรูกับทักษิณน่ะแต่ว่า
ครับ
เอ่อเลือกเพื่อประชาชนคนไทยและผมว่าวันนี้เนี่ยเอ่อผมว่ามันเป็นอานิสงส์มหาศาลนะครับแล้วก็เป็น
ครับ
เอ่อว่าง่ายๆมันเป็นบุญกุศลน่ะที่ผมว่าวันนี้เอ่อสิบสามสยามไทยเนี่ยได้ฉีก ฉีกแนวออกมา
ครับ
แล้วก็เปิดทางเลือกใหม่ให้กับประชาชน ซึ่งประชาชนวันนี้เขาก็ไม่ได้อยากที่จะเอาเหลืองมาพิฆาตแดงแดงพิฆาตเหลือง แล้วมันจบลงมันก็ไม่ได้อะไรอย่างอย่างที่อย่างที่พี่ว่าท้ายสุดมันก็จบลงด้วยไอ้นักการเมืองแล้วก็พวกไอ้นายทุนการเมืองเอ่อเพียงแต่ว่าพี่จะเอากลุ่มไหนมาปล้นเท่านั้นนะแต่แต่วันนี้เนี่ยมันเป็นการเปิดเอ่อและผมว่าวันนี้ต้องก็ผมก็ต้องขอบพระคุณแทนคนไทยทั้งประเทศนะครับว่าวันนี้ทาง
ครับ ใช่ครับ
สิบสาม สยามไทยเนี่ยได้เปิดทางเลือกใหม่ให้สังคมไทย เป็นทางเลือกที่ไม่ใช่ทางเลือกที่หนึ่งไม่ใช่ทางเลือกที่สองแต่เป็นทางเลือกที่สามแล้วผมว่าพี่ ถ้างานนี้สำเร็จนะครับผมบอกว่า พลเรือเอกบรรณวิทย์เก่งเรียนเนี่ยจะถูกถูกบรรจุไว้ว่าในหน้าหนึ่งของประวัติศาสตร์ไทยเลยผมผมพูดได้เลยนะฮะว่าว่า
เพราะว่าเราทำ ไม่ได้หวังผลตอบแทนอะไรพลเอกกิตติศักดิ์คงทราบว่าเราทำเนี่ยเราต้องการที่จะ
ครับ
ให้ลูกหลานเราอยู่ได้ วันนี้เนี่ยนะครับ ผมเนี่ยว่าพรรคประชาธิปัตย์ไม่ได้
อืม
หยุดเลยต่อเนื่อง
ก็
เอ็ม โอ ยู สี่สาม ใครเป็นคนทำคุณชวนหลีกภัย
ใช่
ใครเป็นรัฐมนตรีมหาดไทย
อืม
กำลังจะมาเป็นหัวหน้าพรรคอีก
ใช่ใช่
ใช่ไหมครับเลขาอาเซียนสุรินทร์พิศสุวรรณ และทำอะไรมั่งเป็นเลขาอาเซียนถามว่าทำอะไรให้กับประเทศไทยบ้างก็ต้องเอาคำมหาโชมาว่าไม่ทำหาอะไรเลยให้กับประเทศถูกไหมครับมหาโชบอกว่าเพราะเขาบอกพระแดงพระเหลืองบอกไม่มีเป็นพระห่มจีวรเหลืองเหมือนกันหมด
อ่า อ่า
คุณสุเทพ ที่มาเป็นเลขาก็ไม่ได้ไปประสานงานคือพวกเดียวกันทั้งนั้น
อ่า อ่าฮะ
ก็ปล่อยจนเป็นอย่างนี้คนลงนามสุขุมพันธ์บริพัตร
ครับ ครับ ก็มาเป็นผู้ว่ากทม <laughs> อันนี้
และขอบคุณบอกจะทำงานให้ดีผมฟันธงไปเลยนะครับว่าเขาเลือกประชาธิปัตย์เนี่ย
อ่า
เพราะว่า เขากลัว ทักษิณจะมีอำนาจมาก
ครับ ครับ
คือ เลวกับเลวกว่าชั่วกับโคตรชั่ว ไม่เชื่อดูคุณสศิวรักษ์บอกเลยประชาธิปัตย์ก็เลวแต่ว่าเพื่อไทยเฮียนี่คือคำพูดของท่านสศิวรักษ์ไม่ใช่ผมนะครับผมก๊อปปี้มา
ใช่ครับ อ่าใช่ ใช่ ใช่ใช่ แล้ว อันเนี้ยผมว่าเป็นจุดที่สำคัญมากนะพี่ผมจะดูก็คือว่ามันเปิดให้เรามีทางเลือกไม่ใช่เลือกระหว่างชั่วกับชั่วที่สุด
ครับใช่ครับ
ครับ
ใช่ไหมฮะมันมีทางที่ดีแล้วผมว่าวันเนี้ยที่น่าสนใจก็คือคนเริ่มเห็นทางมากขึ้นละ
ใช่
ครับ
แล้วผมว่าไอ้ไอ้สิ่งที่พี่พูดอะว่าวันนี้เราไม่เอาทั้งนักการเมืองทั้งสองขั้วทั้งสองข้างนะครับแล้วก็ควรจะเปิดแล้วก็ตั้งแนวทางที่เป็นรัฐบาลประชาชนนะครับขึ้นมาแล้วก็ทำความสะอาดบ้านเมืองเนี่ยผมว่าถ้าทำสำเร็จเนี่ยโอ้โหมันจะเป็นอานิสงส์ของประเทศชาติมหาศาลมันจะเปลี่ยนโฉมหน้าเมืองไทยอ่ะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วแล้วอันเนี้ย ผมว่าวันเนี้ยก็น่าเสียดายมันไม่มีใครทำไงแต่พอมาเห็นว่า สิบสาม สยามไทยเปิดเกมนี้เนี่ยผมผมบอกจริงๆว่า
ต้องต้องขอ
หัวใจพองโตครับยินดีเลย
ขอขอบคุณประเด็นนี้นิดนะ
ครับ
ที่กำลังบอกว่า สิบสามยามไทยโดยพลเรือเอกบรรณวิทย์แก่งเหรียญนะครับกำลังจะมาทำอย่างหนึ่ง ซึ่งผมทราบจากท่านดรเดี๋ยวนี้เพิ่งมาได้ยินเดี๋ยวนี้นะครับว่าจะเหลืองหรือจะแดงแล้วแต่
ก็
ถูกไหมฮะมันเป็นทางเลือกใหม่
ก็
ตรงนี้ทำให้ผมมีความรู้สึกอะไรไหมครับเมื่อสองวันนี้เพิ่งคิดได้
อืม
คิดเรื่องอะไรรู้ไหมเรื่องว่าอายแมว ปกติเราได้ยินแต่คำว่าอายหมานะผมเนี่ยอายแมวอายแมวตรงไหนไหมครับแมวจะสีอะไรก็จับหนูได้
อืม
แต่คนไทยเนี่ยต่างสีกันแล้วเนี่ยอยู่ด้วยกันไม่ได้
อ่า
ถูกไหมฮะวันนี้ก็แสดงว่าพลเรือเอกบรรณวิทย์กำลังจะเอาคนไทยเนี่ยมึงจะสีอะไรแล้วแต่อยู่ร่วมกันได้
อืม
ก็ไม่ต้องอายแมวต่อไป
ก็ <laughs> ดีก็
ครับเพราะว่าเราเรามีความจำเป็นนะครับเพราะว่าพรรคการเมืองเนี่ย
ดี เรา อ่า ใช่ใช่
ทั้งสองพรรคเนี่ย
ก็
ทำให้ประเทศเสียหายมาเยอะมาก
ก็
นะครับและเขาเนี่ยเหมือนมวยปล้ำ
ก็
มวยปล้ำนี่ แสดงนะครับเอากันไม่จริง
อ่าใช่
ครับ ประชาธิปัตย์โกงมหาศาล
อ่า
บุหรี่ฟิลิปมอริส หกหมื่นเก้าพัน
อ่าฮะ
ล้าน
อ่าฮะ
หมู่บ้านใครเข้มแข็งไม่ใช่ไทยเข้มแข็งนะครับถนนปลอดฝุ่น
อ่า อ่า
จำได้ไหมครับ
อ่า
ทั้งหลายแหล่เนี่ยประชาธิปัตย์ก็โกง
อ่าใช่
ผมไม่กลัวฟ้องอยากฟ้องก็ฟ้อง
อ่าฮะ
นะครับ
ครับ
ทำไมเพื่อไทยมาไม่จับล่ะจับวันนี้เจอเลย หกหมื่นเก้าพันล้านเนี่ย
ใช่ใช่
อัยการสั่งฟ้องไปแล้ว เรียกประชุมใหม่ให้อัยการสั่งไม่ฟ้องเห็นไหมครับ
อ่าฮะ อ่าใช่
ส่วนเพื่อไทยไม่ต้องคุยเลย
อ่า
ธนาคารโลกเตือนมาเลยว่าจำนำข้าวจะเจ๊งนะ
อ่าฮะ
รถคันแรกจะเจ๊งนะ
ใช่
ไม่สนใจเลย
ครับ
ต่างคนต่างไม่จับกันแล้วก็มาเล่น
อ่า
ละคร
ใช่
หลอกคนไทย
ใช่
เห็นไหมครับแล้วถ้าวันนี้เราไม่รักษาประเทศ
ครับ อ่าฮะ
ไม่เจ๊งเหรอครับ
ใช่ครับ
เขาพระวิหารเนี่ย เป็นปฏิบัติการร่วมกันระหว่างนักการเมืองทั้งหมด
ครับ
เริ่มตั้งแต่นายชวนหลีกภัย
ครับ
ไล่ลงมาถึง เอ็ม โอ ยู สี่สี่
ครับ
ทักษิณสวมต่อเลย
อ่า
เอ็ม โอ ยู สี่สามทางบกทักษิณฟันทางทะเล
สามก็ ใช่ ใช่ใช่
เห็นไหมครับ นายนพดล
ใช่
ทำผิด ศาลรัฐธรรมนูญบอกผิด